เดี๋ยวค่อยซื้อมาเดี๋ยวจะมีต้นไม้อีกเซตหนึ่งหลังบ้านเสร็จ บ้านเสร็จจะเอาต้นจำปาอยากปลูกอีกต้นจำปีอยากปลูกจำปีดอกหอมๆอ่ะ อยากปลูกจำปีดอกหอมๆค่ะ สามหมื่นห้าค่ะ ต้นนี้สามหมื่นห้าซื้อมาสามหมื่นห้า แพงไหมอ่ะทุกคนแพงไหม สามหมื่นห้าเนี่ยต้นเนี้ย แต่ตอนมาไม่ได้มีใบนะมีแต่ต้นเปล่าๆนะไม่มีใบไม่มีดอกอะไรให้ฉันเลย ไม่มีใบไม่มีดอกนะคะ น้ำไม่ร้อนค่ะน้ำเย็น มีนี่ไงนี่ดอกเขาเนี่ย เนี่ยเห็นดอกเขาไหมนี่ไงนี่ดอกเขาเนี่ยเห็นปะ เนี่ยเขาจะมีดอกเนี่ยมีดอกดอกเต็มเลยดอกเต็มต้นเลย แพงแต่สวย ใช่ ราคาเอาเรื่องอยู่ค่ะ มันเป็นไม้ล้อมไงมันก็จะแพงหน่อยมันเป็นไม้ล้อมใหญ่ มันเป็นไม้ล้อมต้นใหญ่ค่ะมันก็จะแพงหน่อย อันนี้ซื้อมาจากสวนที่อุบลนะคะ น้องน้องน้ำมนต์ น้องน้ำมนต์ต้นไม้ใหญ่ชื่อลูกเจ้าของร้านค่ะ พี่เจ้าของร้านก็คือพี่ราเชน รดก่อนรดก้อนหินให้มันเย็นๆ ใช่มาจากอีสานต้นไม้แบบนี้มันจะอยู่แบบตามอีสานยังมีต้นไม้เยอะเพราะมันมีทุ่งนาค่ะทุกคนภาคอีสานอะต้นไม้พวกนี้มันอยู่ตามหัวไร่ปลายนา มันขึ้นตามหัวไร่ปลายนามันก็จะอันนี้นิดนึง import มาจาก ถิ่นอีสาน ปุ๊บไป ที่บ้านปลูกกันเกาเหรอคะโอเค แป๊บเดียวจะหกโมงอีกแล้วทุกคนแดดร่มเชียว หกโมงอีกแล้วแดดร่มชุ่มชื่น แดดร่มชุ่มชื่น อันนี้เขาแถมให้ต้นมันปู ต้นมันปูแต่เหมือนโดนกินใบนะเนี่ย ตัวอะไรกินใบมันวะ ตัวอะไรมากินใบนะเนี่ยมีตัวมีตัวไปกินใบไม้นะเนี่ย ดูดิใบมันโดนกัดเนี่ย ทุกคนตัวอะไรกัดใบมันไม่รู้ตัวอะไรกัดใบมันไม่รู้ค่ะทุกคนดูดิ เออหนอนอะไรไม่รู้ แต่ไม่เป็นไรปลูกตามปลูกตามธรรมชาติ ก็สภาพมันก็ตามธรรมชาติไป แล้วปลูกตามธรรมชาติไม่มีเคมีไม่มี โอ้ลมเย็นลมเข้ามาเย็นเย็น ดูดิกัดใบมันน่าเกลียดมากสงสารมันกัดทั้งต้นเลยเนี่ย แล้วมันมากัดตอนไหนวะ มากัดตอนไหนวะเนี่ย มากัดตอนเราไม่รู้ซะด้วยนะ กัดใบหมดเลยเนี่ยดูดิ เออ เออมันมากลางคืนน่ะ เออมากินทั้งต้นเลยเนี่ย เดี๋ยวต้อง ต้องเอาอะไรมาพ่นทุกคนทำยังไงได้อะ ทำยังไงได้ และอีต้นไม้เยอะแยะมากมายมันก็ไม่กัดนะมันดันจะมากัดอีต้นที่กูปลูก งงกับมัน น้องเต่ามีเดี๋ยวยังไม่ได้ให้อาหารค่ะ เดี๋ยวยังไม่ได้ให้อาหารเดี๋ยวพาไปดูเต่าข้างล่างยังไม่ได้ไปนี่เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ข้างบนเสร็จก่อน เดี๋ยวรดต้นข้างบนเสร็จก่อนเดี๋ยวไปข้างล่างค่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปข้างล่างเดี๋ยวไปข้างล่างแป๊บหนึ่ง เออมากัดใบไม้ฉันหมดเลยเนี่ย ยังไม่ได้ให้อาหารน้องเต่าค่ะข้างล่างเดี๋ยวลงไป รดน้ำต้นไม้นี่ก่อนชอบรดน้ำต้นไม้ สดชื่น สดชื่นลื่นลม ใช้กาแฟค่ะกาแฟโบราณ ทุกคนอะไรฉีดกันได้บ้างบอกมาหน่อยเดี๋ยวจะมาพ่น เดี๋ยวจะทำพ่นแต่ขอเป็นแบบไม่เอาเป็นเคมีนะ เอาอะไรมาฉีดใบกันได้คะที่แมลงมันไม่ชอบ